สวัสดีครับ อยู่ในช่องจ่ายรถตู้นะครับ อี พี นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับ เราพาลูกค้ามาที่โอเชียนมารีนาพัทยาครับ พาลูกค้ามาลงเรือยอชต์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย เป็นเรือยอชต์เนี่ย เป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย นะครับผม ไป
ครับนี่เราก็อยู่กันที่ เมอร์เชียนอารีนาพัทยานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้านะครับ วันนี้ที่เราไปนะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีชาวต่างชาติจำนวนมาก บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่คือกลุ่มลูกค้าของเราครับ และนี่คือตั๋วเข้าครับ คนละเจ็ดสิบบาทที่ต้องเข้าผ่านท่าเรือเข้าไปนะครับ เราก็เดินไปที่เรือของเราต่อเลยครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนมาก มีเจ้าหน้าที่พาไปด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ก็เดินมาได้สักพักนะครับ ก็ถึงบริเวณท่าเรือนะครับ มีเรือมากมายครับจอดอยู่ แต่ยังไม่รู้เลยครับของเราลำไหน หลายคนสงสัยนะครับว่าเรือยอชต์จอดอยู่ที่ไหนบ่อยครั้งนะครับ จอดอยู่ที่ท่าเรือมารีนาพัทยานะครับ นี่เราเดินมาได้สักพักก็ถึงเรือของเราแล้วนะครับ เรือลำนี้นะครับรองรับได้ถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ก็เรือค่อนข้างที่จะใหญ่ อันนี้ก็คือลูกค้าของเราครับ มีอ่างสกุชชี่ด้วย นี่ก็คือพันบรรยากาศข้างในนะครับ เป็นห้องแอร์ ตอนนี้เรือก็ออกจากท่าแล้วครับ มาเราพาไปดูหัวเรือมั่งครับ นี่บรรยากาศหัวเรือครับ กำลังล่องออกจากท่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสองของเรือนะครับ กัปตันเรือ ก็กำลังขับเรือพาเราออกไปด้านนอกครับ ใกล้จะถึงปากอ่าวแล้ว ลูกค้าของเราก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ ในเรือมีการจัดอาหารไว้ให้เราด้วยนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านล่างของเรือก่อน ในเรือมีห้องพักด้วยนะครับ นี่ครับเป็นห้องนอนนะครับ ถัดไปก็เป็นห้องน้ำครับ เป็นชักโครกด้วย มีที่อาบน้ำด้วย นี่บรรยากาศเรือครับ นี่ลูกค้าของเราลงแช่อ่างสกุชชี่เรียบร้อยครับ มีฟองสบู่ด้วย ตอนนี้ลูกค้าของเราก็กำลังรอรับประทานอาหารนะครับ ที่สำคัญครับ มีบาร์เทนเดอร์เกี่ยวกับค็อกเทลนะครับ นี่ อาหารมีอาหารทะเลด้วยนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบครับ ที่เราล่องมาได้สักพักหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ ตอนนี้เรือก็จอดสถานที่ที่ถึงแล้วนะครับ ก็มีสไลเดอร์นะครับ โดยรอบของเราก็มีคนมาเที่ยวเยอะนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลย น้ำทะเลสวยมากครับ เรือเรามีสไลเดอร์นะครับ นี่มีเรือข้างๆด้วยครับ ล่องพึ่งล่องมาแล้วก็เก็บบรรยากาศไปด้วยครับอย่างที่บอกครับบนเรือสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างจะครบนะครับ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำเป่าลม เขาเรียกว่าสระทะเลนะครับ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า นี่ลูกค้าเรากำลังเล่นสไลเดอร์ครับ ไหลลงไปเลยเด็กๆไปได้นะครับ บอกเลยว่าเด็กๆไปได้นี่พอตกบ่ายครับ หลังจากเล่นน้ำกันเหนื่อย ทางทีมงานก็มีการปิ้งบาร์บีคิวด้วยนะครับ อันนี้เป็นอาหารเสริมบนเรือที่เตรียมมามาให้กับสำหรับลูกค้านะครับ นี่ลูกค้าเรามีขับเจ็ตสกีด้วยนะครับ มีเจ็ตสกีให้เช่าด้วย สนุกมากเลยครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ใกล้ตะวันจะตกดินแล้ว ลูกค้าเราก็ยังเล่นเจ็ตสกีต่อไปครับ ตอนนี้นะครับ กัปตันก็แจ้งว่าได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ล่องเรือกลับครับ บางลำก็ทยอยเก็บของแล้วก็ต้องล่องกลับก่อนฟ้าสางหรือว่าตะวันตกดินเช่นเดียวกันครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจการบริการติดต่อได้ที่ไอรถตู้นะครับ ขอบคุณครับ